ลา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  วันนี้เป็นวันดี ขอนั่งเก้าอี้ชมวิวหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เห็นบองของฉันไหม พอดีฉันเพิ่งสั่งมานะ แล้วก็วางเอาไว้ที่เก้าอี้พลาสติกอะนะ บองของนายเหรอ โอ้ ซื้อบองมาใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ห้องน้ำอยู่ไหน เออ อ๋อ อยู่นั่นไง ว่าแต่เจ้าบองเอาไงดี อ๋อ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย ห้องน้ำ แล้วใครเอาบองวางไว้ตรงนี้เนี่ย เก็บมาก่อนแล้วกัน โอเค โอเค ชัดเลย ชัดเจนเลย เออ นายเห็นเหรอ นายเห็นเหรอ เออ ถ้าเห็นก็บอกฉันหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปเอามานะ เออ งั้นฉันขอไปก่อนละกันนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ฉันก็ไม่ได้เอาไป แล้วใครเอาไปเนี่ย ถามมันดูก็มันก็ไม่เห็น เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเจ้านั่นมีบองเหมือนที่ฉันซื้อมาตอนนั้นเลย เหมือนเป๊ะๆ เลยอะ โอ้ ได้ ทำเป็นแกล้งไม่รู้สินะ แกเป็นคนเอาบองของฉันไปใช่ไหม
โอ้ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ